สวัสดีค่ะ เอาผีเสื้อมาให้เด็กๆที่กรงใหญ่เล่นกันนะคะ ดูค่ะ ดูดูดูค่ะ บุญส่งก็เล่นนะคะ <laughs> ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้บ้าง อุ้ย บุญหนุน หนุน หนุน ดูดูดูฝั่งนี้ลูก อ่ะ บุญอุ้ม บุญอุ้ม อะไร อะไร สนุกกันใหญ่เลย นะคะ เนี่ย เนี่ย คาบเอาละ ฝั่งนี้บ้างค่ะ ฝั่งนี้บ้าง ดูดูพี่บุญอุ้มกับพี่บุญหลายเล่นไหม มองใหญ่เลย บุญมี มันคืออะไรลูก บุญมี บุญมีก็ดูนะคะ งงๆเหมือนกันค่ะ อะไร ทำไมบินได้เนาะ ใช่ไหมลูก มอง มองค่ะ มองค่ะ เนี่ยค่ะ มองค่ะ พี่บุญอุ้มก็เล่นค่ะ พี่บุญอุ้ม เนี่ย เนี่ย ดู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  เอ้า บุญหนุน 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 อย่ากัดลูก อย่ากัด ปล่อยให้มันบิน ปล่อยให้มันบิน บุญหนุน ปล่อยให้มันบิน ปล่อยให้มันบิน มันบินให้ดูแล้วนะ มันคือผีเสื้อบินให้ดู ไหน ไหนดูซิ ไหนดูซิ เอ้า เอ้า ไหน ไหน ดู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  บุญหนุนเล่นเบาๆ บุญหนุน เดี๋ยวมันจะพัง มันจะพัง เดี๋ยวน้องไม่ได้เล่นนะ ไหน สนุกไหมเอ่ย ไปไหนแล้ว มุมโน้นละ ดูอยู่ตรงโน้นกันแล้วค่ะ มาดูตรงนี้กันค่ะ ดูดูว่าพี่บุญอุ้มลงมาเล่นข้างล่างเร็วๆ บุญอุ้ม บุญอุ้มลงมาเร็ว บุญอุ้มลงมา บุญอุ้มลงมาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ นี่ ลงมาแล้ว บุญอุ้มลงมาแล้วค่ะ พี่บุญอุ้มลงมาแล้ว อุ๊ย บุญส่ง ดูผีเสื้อ บุญส่งก็ดู มันคืออะไร มันคือผีเสื้อครับ ดู นี่ สนุกใหญ่เลยครับ ขอบคุณครับสำหรับของเล่นใหม่ๆ มาให้เด็กๆบ้านสามบุญครับ โอ้โห เล่นสนุกเลย ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ ดูค่ะ พี่บุญหลายเล่นเร็ว พี่บุญหลายเร็ว ดูดูพี่บุญหลายดู นั่นน่ะ เห็นไหม น้องบุญส่งเขาดูน่ะ เห็นไหม <laughs> มอง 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 ไหนดู ดู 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 <laughs> เดินตามผีเสื้อเหรอครับ พี่บุญหลายเดินตามผีเสื้อเหรอ หึ เอ้า มา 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 พี่บุญมีมาฝั่งนี้ หึ เอาพี่บุญมีเดิน เดินตามผีเสื้อเร็ว เอา บุญหนุนวางลง บุญหนุนวางลงเร็วๆ อุ้ย <laughs> มาดู มาดู มาดูฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ เดี๋ยวให้มันบินให้ดูเร็วๆ เด็กๆ บินให้ดูนะ เออ เออ ไปเกาะขาพี่บุญอุ้มแล้ว <laughs> งงใหญ่เลยค่ะ อุ้ย อุ้ย ดู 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 มุงดูกันใหญ่เลย มันคืออะไรคะ เอาลงมาข้างล่างเร็วๆ ลงมาข้างล่างเร็ว นี่ไง อีกตัวหนึ่งข้างล่างเนี่ย อีกตัวหนึ่งข้างล่างเร็ว มาดูเร็วลูกเร็ว นั่น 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 พี่บุญหนุนเล่นกับผีเสื้อครับ เนี่ย สนุกกันใหญ่เลย เอามาให้พี่ๆ ที่กรงใหญ่เล่นบ้างนะคะ ได้ผ่อนคลายรีแลกซ์กันค่ะ มีของใหม่ๆ มาเล่นมาตื่นตาตื่นใจนะคะ จ๊ะเอ๋ โอ้ย เล่นสนุกแล้ว โอเคไหมครับ โอเคไหมบุญมี บุญมี ไหนดูหน้า ดูหน้าบุญมี โอเคไหมครับ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ